นาฬิกาตัวนี้ใส่ทีไรคนชอบทักเพราะนึกว่าหลักหมื่น แยม love มากค่ะ match ได้ทุกชุด เข้าได้ทุกลุคทุกสไตล์ของแยมเลย เป็นสมาร์ทวอชที่ทำได้ทุกอย่าง โทรเข้าออกได้ เปลี่ยนหน้าปัดเป็นรูปตัวเองได้ ซื้อ 1 ได้ถึง 2 สาย สายสแตนเลสหรูมาก สายซิลิโคนก็ดูสปอร์ตดูเท่ ประทับใจสุดๆค่ะ กับ Certi Smart Watch รุ่น MW1 Intelligent Watch รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 3 สี สี rose gold สีดำ สี silver สายโซเชียลคนทำงานสายออกกำลังกายต้องชอบ เพราะโทรออกรับสายคุยผ่านนาฬิกาได้ รองรับการแจ้งเตือนข้อความแอปพลิเคชันต่างๆ Line Face IG ครบ ไม่พลาดทุกการติดต่อ เปลี่ยนหน้าปัดได้หลากหลาย แถมเปลี่ยนภาพหน้าปัดเป็นรูปตัวเองได้อีกด้วยค่ะ ใช้งานร่วมกับแอป Wear Fit Pro ที่รองรับได้ทั้งระบบ Android และ iOS เป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันการใช้งานเยอะมาก แต่ใช้งานง่ายสุดๆ เพราะรองรับภาษาไทยด้วย โหมดสุขภาพนี่มาครบ มีโหมดกีฬาหลากหลายสำหรับคนชอบออกกำลังกาย แถมยังวัดสภาพอากาศได้อีกด้วยนะคะ นาฬิกาสมาร์ทวอช MW1 Intelligent Watch ซื้อวันนี้แถม 2 เส้น สายซิลิโคนและสายสแตนเลสพร้อมอุปกรณ์ที่ถอดสายสแตนเลสและฟิล์มกันรอย คุ้มสุดๆ รีบช็อปด่วนเลยนะคะ